กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหิน จัดการประชุมต่อเนื่องให้กับอาสาสมัครสาธารณสุข ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
โดยคณาจารย์
วันนี้ที่ห้องประชุมนเรศดำริชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน จัดให้มีการประชุมให้ความรู้กับอาสาสมัครสาธารณสุข เทศบาลเมืองหัวหิน ต่อเนื่องประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหิน ให้การดูแลจัดหาข้อมูลความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับงานทางด้านสาธารณสุข เพิ่มเติมให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง สามสิบห้า ชุมชนในเขตเทศบาลเป็นประจำทุกเดือน มีนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนายอธิคุณบุตรยิ่ง รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล ดาบตำรวจละอจงศรี ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขและสมาชิกกว่า สามร้อยเก้าสิบ คนเข้าร่วมอบรม ทั้งนี้ยังได้เชิญนายวันลบใหญ่ยง นักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลหัวหิน และคณะมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่กำลังแพร่ระบาดในปัจจุบัน สำหรับการอบรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนอนันตรการบริบาล นำเจ้าหน้าที่มาให้บริการตรวจวัดความดันชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว ให้กับอาสาสมัครที่มาเข้าร่วมการประชุมทั้งหมด รวมถึงการเชิญชวนอาสาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์ สองพันสิบ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ เซนเทนเนียลพาร์ค อำเภอหัวหิน ด้วยนายวันลบใหญ่ยง นักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลหัวหิน กล่าวถึงในส่วนของโรงพยาบาลนั้น วันนี้ได้มาบรรยายให้ความรู้กับอาสาสมัครประเด็นแรก ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เพราะปัจจุบันโรคที่เกิดขึ้นจากการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่น เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคฉี่หนู โรคไข้เลือดออก และโรคชิคุนกุนยา เพราะสามโรคนี้ยังมีสถิติการเจ็บป่วยในเขตพื้นที่อำเภอหัวหิน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้กับอาสาสมัคร ไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนต่อไป ในส่วนของสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในเขตเทศบาลเมืองหัวหินนั้น มีน้อยมาก เนื่องจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลได้รับความรู้จากอาสาสมัคร ในการช่วยเหลือกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายให้หมดไปจากบริเวณบ้านของตนและทุกชุมชน
ก็วันนี้นะครับในส่วนของโรงพยาบาลหัวหินนะครับได้รับเกียรติเชิญให้มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับอสมของเทศบาลนะครับ ก็ในประเด็นแรกเนี่ยเราคงจะมีเรื่องของการหารืออสม เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพรวมทั้งการเชิญชวนประชาชนให้ช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้วยแล้วแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคฉี่หนู เรื่องโรคไข้เลือดออก แล้วก็เรื่องโรคชิคุนกุนย่าเพราะสามโรคนี้เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีสถิติการเจ็บป่วยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอหัวหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นห่วงเป็นใยประชาชนนะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากทางอสมนะครับ ได้เอาความรู้ต่างๆเนี่ยไปถ่ายทอดลงสู่ประชาชนในเขตเทศบาลหัวหินของเราอีกครั้งหนึ่งครับ